สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่โพทะเลพิจิตรนะฮะอยู่ใกล้กับแม่น้ำยม นะบรรยากาศนะครับและช่วงนี้นะครับระดับน้ำสูงกว่าตัวเมืองก็เลยมีการกั้นกำแพงนะครับเห็นไหมกำแพง นะ ทีนี้ มันมีร้านหนึ่งเขาบอกว่าอยู่ใกล้กับแม่น้ำนะอาหารอร่อยนะครับเป็นอาหารแบบตามสั่งนะก็เลย มาดูบรรยากาศนะครับว่าร้านนั้นอยู่ตรงไหนนะฮะอ่ะ ไป บรรยากาศเมืองนะฮะในช่วงกลางวันนะครับแต่กลางคืนนี่เงียบหน่อยนะ และแล้วผมก็มาถึงนี้เลยครับร้านอาหารแม่นงนาฏนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหมูตุ๋นบะหมี่ทะเลแซ่บข้าวผัดเฟรนช์ฟรายนักเก็ตอ่ะเข้าไปเลยนะครับบรรยากาศนะครับ นะครับเป็นร้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำนะฮะท่านผู้ชมฮะ ถ้ามาที่โพทะเลนะครับก็ดูได้นะครับว่า ท่านมาถึง ร้านแม่นงนาฏหรือยัง นะครับบรรยากาศนะฮะ อ่ะ แล้วก็เห็นวิวนะฮะเห็นวิวแม่น้ำด้วย อือหือช่วงนี้น้ำไหลแรงมากครับท่านผู้ชมฮะ นะครับเห็นนะครับระดับน้ำนะครับเพิ่ม นะครับเพิ่มสูงขึ้นเลยนะฮะ อือหือ
มีน้ำอะไร
อ้าวเราเจอครอบครัวตัวรอพี่น้องสามปอแล้วนะฮะวันนี้มาทำอะไรกันครับเด็กๆ อ่าท่านผู้ชมครับเราเจอพี่น้องสามปอนะครับคนเด่นคนดังจากโลก ติ๊กต็อก สามคนนี่เป็นไงครับบรรยากาศเป็นไง โอ้โห เราอยู่กันที่โพทะเลใช่ไหมฮะ อือหือ
รู้ไหมว่า
อะไร
รู้ไหมครับทุกคน
ครับไปฮะ โอ้โหนี่พี่พี่ปัดพี่ปัด
ถ้าถ้าเราถ้าเราขับเรือโต้น้ำอ่ะเรือจะช้า
อือฮึ
แต่ถ้าเราขับมาที่น้ำไปทางนั้นอ่ะ
อือฮึ
เรือจะเร็วมาก
อือฮึ
เพราะดูจากน้ำ
แล้วเราดูวิธีว่าน้ำมันมันไปไหลลงมายังไงฮะดูยังไงฮะ
ดู
ดูจากคลื่นข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหน้ำไหลแรงมากเลยนะฮะท่านผู้ชม
เพราะมันจะมีคลื่นแล้วก็จะมีเพื่อเขาเสียบไม้เราก็จะดูนั่นแหละว่ามันไหลแรงมากไหม
อ่าเห็นไหมดูดูไม้มันเต้นอ่ะดึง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 
นะฮะพอไม้เต้นไม้เต้น
ไม้มันเต้นอ่ะเฮ้ยที่นี่ที่มีก็อดซิลล่าอยู่ไหมอ่ะ
ถ้าเชียร์ก็มี
มามา ไม้เต้นอย่างนี้มีก็อดซิลล่าไหมโอ้โหปื้ม ดูระดับน้ำที่ท่านผู้ชมฮะ
ตรงนู้นดิ
เออ
อะไรอ่ะ
สสะพาน
ขึ้นมาแล้วนะครับ
หนูไม่ได้ชี้ไปหาสะพานชี้หาตรงนู้น
พ่อ หนูจนจะขึ้นมาแล้วนะครับ
โอ้โหระดับน้ำสูงขึ้นมากเลยครับ
มันขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ไปแล้ว
เออนี่ไหมธรรมดามันเป็นที่นั่งได้นะแต่ทีเนี้ยน้ำมันหนักก็มัน
จมน้ำไปแล้วไอ้ฝั่งตรงนู้นจมน้ำไปแล้วอ่ะน้ำมัน
เออมันจมน้ำไปแล้วนะฮะ
น้ำค่อยๆขึ้น
อืม
น้ำก็ค่อยสูงขึ้น
นี่คือภัยพิบัติระดับโลก
จนจมอันนี้ไปเลย ออกไป
เพื่อนขอแก้วกับ
อ่ะโอเคไลฟ์สดดีกว่า ครอบครัวตัวรอพี่น้องสามปอตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนฮะพี่บัตร
อะไรเราอยู่ที่ไหนไม่รู้
เราอยู่ที่โพทะเลนะฮะ ท่านผู้ชมฮะที่เห็นอยู่นี่นะฮะ แม่น้ำอะไรฮะพี่บัตร
แม่น้ำ
แม่น้ำอะไรฮะ
ยม
แม่น้ำยมใช่ไหมแล้วไปรวมกันที่ไหนฮะ
แล้ว
ไป
มีข้าวเย็นตาโฟกับผักเยอะ
แม่น้ำยมปิงวังยมน่านไปรวมกันที่ไหนฮะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
ไปรวมกันที่อำเภอปากน้ำโพ ที่ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์รวมกันเป็นแม่น้ำแม่น้ำอะไรฮะเจ้าพระยาปิงวังยมน่านรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
เขา เกิดอะไรที่เป็นโลกน้ำอ่ะ
อือหือ พี่ปื้มเป็นไงบ้างฮะ พี่ปื้มเห็นน้ำแล้วรู้สึกยังไงฮะ น่ากลัวไหม ลึกเท่าไหร่พอรู้ไหมลึกเท่าไหร่
อะไรนั่นอ่ะ
พ่อไม่รู้หนูไม่รู้
จะไม่ใช่สบานะ
ข้างบน
อันที่มันชื่อแล้วก็ประตูอันนี้มัน
อ๋อเป็นน้ำประปา
ไม่ใช่นะปลาตรงนู้นน่ะอันใหญ่อ่ะ
พ่อนั่นจะหนกปะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ได้เท่าสบานะ
อือหือ
จะเป็นตรงนู้นนี่สีขาวขาวอ่ะขอเก็บ
อืม อืม
ขาวสีขาว
อืม
ตัวขาวอ่ะ
อือหือ
ตัวขาว
หา
ขาวขาวใช่ไหม
ขอเก็บลม
ใจหัวจระเข้ป่ะ
นั่นมันไม่ใช่หัว
โอ้โหพี่ปัดดูบ้านหลังนั้นสิ เห็นไหม น้ำท่วมเลยนะฮะ
มันไม่ได้ล้ม ออกมาเป็นน้ำแต่มันล้มออกมาเป็นหมอก
นี่เนี่ยนี่ถ้าเขาไม่กั้นนะครับเนี่ยน้ำเนี่ยไหลเข้าตัวเมืองเลยนะใช่ไหม
มันปรับสว่างได้ไหม
อือฮะ ปื้ม อืม
พูดอะไร
อืม เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะครับดูระดับน้ำกัน น้ำขึ้นสูงมากเลยนะครับ ก็ นี่นะฮะบรรยากาศนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมน้ำไหลแรงมากเลยนะฮะ สวัสดีครับท่านที่เข้ามาครับเราอยู่ที่ โพทะเลนะฮะท่านแม่น้ำยมนะฮะท่านดูนะครับว่า ทั้งขอบแนวเขตของเมืองนะครับก็จะกั้น เห็นไหมท่านเห็นกำแพงไหม กำแพงกั้นน้ำปรากฏว่าน้ำนี่นะฮะมันสูงถึงระดับกำแพงซึ่งกำแพงเนี่ยประมาณเกือบสองเมตรนะฮะท่านดูนะครับว่าระดับน้ำเนี่ยมันเท่าไหร่ ร้านนี้นะครับแม่นงน่านเนี่ยก็ขายอยู่แล้วก็บอกว่าน้ำปีนี้เยอะมากนะครับค่อนข้างเยอะเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับเป็นที่นั่งนะปรากฏว่าตอนนี้นั่งไม่ได้ละ นะเพราะว่าอะไรฮะ น้ำนะครับขึ้นสูงมากเลยนะครับ นะฮะเราอยู่กับเนี่ยโพทะเลครับวันนี้สามปอนะฮะมาด้วยกัน นะฮะเรามางานขาวดำนะครับ อืม อืม บรรยากาศนะครับ ท่านดูนะฮะ มางานขาวดำนะครับมางานขาวดำ ดูนะครับระดับน้ำค่อนข้างสูงมากเลย เขาบอกว่าถ้ามาถ้ามาโพทะเลนะฮะถ้ามาโพทะเลต้องมานั่งกินร้านนี้นะครับ signature คือร้านอาหารที่มันที่มันเป็นแบบ แบบไง ที่ ที่สมบูรณ์ที่มันใหญ่แต่มันไม่ค่อยมีนะก็เลยต้องมากินอาหารที่มีอาหารตามสั่ง ครับโอเคนะครับ แม่นงหน้าเลยนะฮะกินแล้วก็ดูบรรยากาศแม่น้ำนะฮะ ซึ่งปีนี้ก็บอกว่าน้ำมาเยอะมากเลยนะ เพราะฝนตกหนัก นะดูบรรยากาศไปนะครับเนี่ยไหมรถวิ่งผ่านสะพานไป นะฮะวิวสวยนะฮะ สวัสดีทักทายทุกท่านเลยครับคุณอำนาจด้วยนะครับทักทายด้วยนะครับขอบคุณครับ นะครับ Morning เอ่อกาแฟเช้าฉันเสียใจด้วย นะ โอเค คุณอำนาจ นรงค์นะฮะสวัสดีด้วยทักทายกันนะครับสวัสดีด้วยฮะ บรรยากาศเลยนะครับท่านผู้ชม ครัวแม่นงหน้าเลยนะฮะมาถ้ามานี่นะฮะโพทะเลเอาไว้มาได้เลย นะฮะ อ่ะ เป็นไงพี่ปาดเป็นไงบ้างบรรยากาศ โอเคไหม
พ่อขา
ครับ
มันเป็นที่เก็บ
ไม้เต้น
ว่า
ลมหรือเปล่า
ได้ไม้เต้น
เออ
ไม้เต้น
มันเป็นที่เก็บลมหรือเปล่า
ไม้ไม้
อ๋อมันเป็นที่น้ำ
เนี่ยนะ
น้ำ
ที่จริงมันเป็นที่เก็บลม
เออ อ่ะเจอตาปิดเดี๋ยวนะ
อืม
เอ้ยรูปนี้สวย
พ่อ
อือฮึ
ไม้เต้นได้
น่าเกลียด
ไม้มันน้ำมันดันครับอืม โอเค ทำไมอ่ะ
ตาปิด
ตาปิดนะ
ไม้ที่ แม่มันเต้นไม้เต้นมาตอนเล็กเต้น
แต่รูปนี้ดีวะ
อ๋อชื่ออานัทอ๋อน้องปลื้มก็ชื่ออานัทนะครับไม่ใช่
แล้วน้ำมัน
รูปมัน
ไม่ใช่อำนาจ
จะพัดอันนี้มาขยับ
<laughs> ขออภัยนะฮะ
มันจะพัดอันนี้อยู่อ่ะ
เอ้ยสวยว่ะรูป
อ่าฮะ
เลยมาขยับ
อืม
ตาเตอร์ปิดไงเนี่ยรูปสวยกับเธอตาหลับตา
อืมไม้เต้น
เราเลยรูปไหม ตกไปละ
คุณพี่ปัด รู้สึกไงบ้าง ถ้าแพมันไปอ่ะไปกับน้ำอ่ะทำไงอ่ะ
ถ้าเรานั่งอยู่แล้วมันยุบลงไปแล้วทำไง
ทำไงอ่ะตัวใครตัวมันไหม
จับน้อง ตามไปชอบ
น้ำมันจะไปตรงนู้นเรื่อยๆ
คนละคน นะอ่าฮะ
แล้วก็วิ่งไปบนบก
มันจะวิ่งไหวไหมอ่ะ
น้ำมันจะไปเรื่อย
ฉันจะจับไปปัด
อืม
ๆน้ำจะไปสูง
ฉันจะให้ซ้ายปัด
เออไม้จะเอ็น
ตรงนี้เรื่อยๆ
พี่ปัดน่าจะลอยตัวนะเพราะว่าตัวอ้วน
โอ้ย
ก่อนถ้าเราก็ไม่เจออะไรแม่จะจับปัดก่อนแล้วที่เออกับน้องจับไอ้สองคนนี้เพราะนั้นพ่อแม่จำไม่อยู่
อ้าว
แม่ก็ดึงหัว
หยุมหยุมหัวพ่อขึ้นมาใช่ไหม
อาร์เตอร์ว่ายน้ำเป็น
หนูก็ว่ายน้ำเป็น
อืม
เป็นก็ไม่น่าจะรอดอาร์เตอร์โซบะโซบะอย่างเงี้ย
โอ
ทำไม้
ยฉันว่ายน้ำเป็นนะจ๊ะ
ภาพปลาดาวภาพปลาดาว
อืม
หนูไปฝึกมาแล้วภาพปลาดาว
โอ้ย
ฟ้าสวยไหม
ไลฟ์สดแต่ก็เรา
สวยค่ะ
ไลฟ์สดจะไม่ยอมเลย
โอเค
อะไรเตอร์ไม่ใส่ฟิลเตอร์มั้งอะ
ไม่ใส่ไลฟ์สดใส่ไงฟิวเจอร์
หืม
สภาพไม่ไหวอ่ะ
ฟิลเตอร์ไลฟ์สดในไหนนี่
ไลฟ์สดใน YouTube
วันนี้เวลาสิบสอง
โอเค
อันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อันนี้ไม่ใช่ใส่
เอ่อ อันนั้นบอกว่าผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนประชานุเคราะห์หนึ่งครับจังหวัดกระบี่ครับ
พ่อ พ่อไปตรงนี้มันมีบล็อกนะ
ทักทายกันนะฮะโอเคครับสวัสดีครับลูก
พ่อหาไปเจอมัน
ปออะไรครับ
ๆปอปออะไรฮะ
ข้าวเหลาโฟค่ะ
อยู่ปออะไรน้องป่าถามว่าปออะไรฮะน้องป่าอยู่ปออะไรฮะ
พ่อห
ปสาม
ปอสามที่โรงเรียนอะไรฮะ
า
ที่เยี่ยมมนุษย์สอน
พ่อหา
ที่ไหนฮะ
ที่กรุงเทพมหานคร
มันมีบล็อกอยู่ตรงนี้ด้วย
กรุงเทพมหานครนะฮะน้องปัดเรียนอยู่ปหนึ่ง
อังวรพัฒนโกสินทร์
นะฮะ
ฮะปหนึ่งอะไรปสาม
คุณแก้มบอกกิกิกิ๊กกิกิคือหมายว่าไง
เออไปสามรอบแล้ว
ฮะ
ครูหนูไง
เออสิบรอบ
อืมกิกิ ทักทายกันครับปสามโอ้ยปสามรุ่นเดียวกันเนี่ย
เออ
อ้าวปสาม นะเอาละฮะพี่ปัดก็ปสามนะฮะ
เพื่อนเป็นหนูเป็นสับรักษา
หนูบอกหนูอะไรฮะ อนุบาล
ใช่อนุบาลสับรักษา
อนุบาลสามทับสาม
อันนี้
สวัสดีด้วยครับคุณแก้มนะฮะ
นี่พ่อ หนูกับปื้มอยู่ห้องเดียวกัน
เออเออพี่ปัดอธิบายที่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนน้ำอะไรมันชื่อแม่น้ำอะไรฮะ
แม่น้
แม่น้ำอะไรฮะ
พ่อ
หนูแคสพ่อได้ไหมเนี่ย
พ่อครับ
ได้ได้
ได้ไหม
พ่อ
ได้ได้
ำแม่น้ำอะไรแม่น้ำจบ
แม่น้ำอะไร
มันแบนกันอยู่
แม่น้ำยม
เอ้ย
ด้วยพ่อ
ปิงวังยมน่าน
หนูพูดผิด เออ
อยากรู้มากเลยว่าทำไมเขาต้อง
ว่า
ปิงวังกระทงนาค
เอา พวกนั้นมาวางกั้นเอาไว้
กระเพราพ่อมาแล้ว
กะเพราไปวางนั้นลูกวางมัน ทำไมเขาต้องวางใช่ไหม
สีขาวน่ะ
อ่า หนูดูนะแนวเห็นมันกำแพง เห็นซีเมนต์ใช่ไหม ซีเมนต์เนี่ยพอมันลาดไปปั๊บตัวนี้มันทรุดใช่ไหม
พาวางไว้เลย
มันต่ำใช่ไหม น้ำมันก็จะทะลักเข้าไปในเขตชุมชนได้
นี่
เขาก็เลยเอากระสอบทรายนะฮะ
มาวาง
มาวางไว้มากั้นน้ำเข้าใจไหมฮะโอเคไหม
มากั้น เหมือนฝ่ายกั้นน้ำอ่ะ
เออ แม่น้ำนะครับแม่น้ำยมนะฮะขึ้นขึ้นสูงมากเลย
เอามารวมกันนี่
ปิงวังยมน่านรวมกันเป็น
ทำไมมันถึงมีบล็อกอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
กันกลายเป็น
แม่น้ำ
เจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะโอเคที่อำเภอเอ่อที่อำเภออะไร
เลยเลย
เล่นดีๆทำให้ได้ไป
ปากน้ำโพ อำเภอเมือง
ต้องเห็นเดินสอบได้เลย
จังหวัด
ไม่ต้องมานั่งเดือด
จังหวัดอะไรฮะ นครอะไร
น
นครสวรรค์
นครสวรรค์
อืมโอเคฮะอ่ะ
นครศรี
มาทานข้าวด้วยกันขอบคุณครับนม
อ๋อรู้แล้วแม่ถ้ามันยุบลงไปเราก็กอดโต๊ะไงไม้ลอย
อือ ฮึ
ไม้ลอยน้ำ
และ ทานอะไรกันนะสั่งยัง
กินขนมแล้ว
ไม่มีข้าวให้กิน
ไม่มีข้าว
ไม่มีข้าวให้กิน
สั่งให้แล้ว
เราสั่งให้แล้วครับคุณแม่ก็สั่งแล้ว
แม่สั่งอะไรให้หนู ฮะ
ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับบรรยากาศท่านผู้ชมฮะทานข้าวริมแม่น้ำยม ดูสะพานนะครับชมสะพานข้ามแม่น้ำ
อันนี้สะพานพระรามอะไรดิ
ไม่น้ำแสง
อืม
พระรามแปด
พระรามแปด <laughs> ปื้มระวังตกน้ำนะฮะจะไปดีนะ
ถ้าน้ำมันเต็มถึงถ้าน้ำมันเต็มถึงสะพานทำไง ถ้าน้ำแบบว่าท่วมสะพานอ่ะ
โอ้ยจะอยู่กันได้ไหมล่ะ
เนี่ยก็ท่วม
ระดับน้ำ
ขับรถไม่ได้
ก่อน แม่ถ้าน้ำท่วมหนึ่งสะพานเนี่ยต้องท่วมก่อน ถึงเราด้วย
อ่ะ คุณแม่ขอช้อนหน่อยฮะช้อน ช้อนนั่นช้อนทองเป็นยังไง
มีตัวลมม่วง แม่หนูขอมีเหลือง
ช้อนทองน่าทานมากครับ
อันนี้เหลืองใส่ผักให้ปั่น
อืม คุยคุยแบบแม่ไง มันมีช้อนพ่อ
ทำไมแม่กินข้าวใช้ตะเกียบอ่ะ
ไว้คุยแบบแม่
ฮะ มากินข้าวด้วยกัน
ที่นี่เขากินข้าวแข็งนะคะ
แม่ปื้มบอกหนูแม่ปื้มห้ามเปิดไม่ใช่เหรอปื้มเปิดแล้วแม่ปื้มเปิดแล้ว
อืม
ไม่ได้ดูอีกตลอดไป
ข้าวแข็งจะอร่อย ข้าวผัดกะเพราแห้งๆไม่มีน้ำนะ
แบบว่ากะเพราเป็นก้านอ่ะ แบบเป็นนอก
อืม เมื่อคืนก้างตำคอ นึกว่าติดคอไปแล้ว ติดปลา
ใครอะตัวเองเหรอ
อืม
ที่ไหน
ที่ในในวัดน่ะ
จริงเหรอ
อืม
ฮะ กัดสาร
ก็เลย
อะไรพ่อ
กลืนข้าวไปสี่ห้าคำ อืม
แม่ทำไมพี่เอิญไม่กินข้าวเลย พี่เอิญกินเลย
ลง story
ที่เรารู้สึกว่าปีนี้จะแก่ขึ้นนะเนี่ย
ใช่น่าเกลียด
อ้วน
เพราะว่าหน้าเปลี่ยนไหม
โตเต็มตัว
ครับครับครับแม่น้ำ
ต้องอายุยี่สิบห้าถึงจะโตเต็มตัว
ใกล้ยังเหรอ
ยี่สิบสอง
ปรุงแล้ว ไม่เหรอ
ตอนนี้หนูอายุเก้า เออ
พี่ป่าสั่งอะไรไว้ฮะ อ้าวข้าวนั่นไปนั่นเลยครับทางนั้นเลยหนุ่ม
มาแล้วครับพี่เอิญ
น้องแบ่งให้น้องหน่อยได้ไหม
พ่อเป็นคนขายเยอะมาก
ไม่แบบ
พี่ขอจานเปล่าใบนึงลูก
มาลูก
ขอจานต่อไปหนึ่งอืมอืม
มันจะควักกินเลย มันมาเซอร์ดาปอบ
แล้วปื้มมา
เพิ่มไม่ตะกร้าช้อนเป็นสีเขียว
ทำใหญ่ๆมันถุงใหญ่
เอามา หนูไม่
มา
ลองกินข้าวค่อยเล่น
แบ่งแบ่งข้าวลูก
หนูเอาหมีเหลืองไม่ใจผัก
จอดี
ไม่ใส่ใช้ตะเกียบ
พอแล้วพอ
แค่ใครใน
อืมบอก
หนูกินหมีเหลือง
มีเขากิน
แล้วสั่งมีเลี้ยงเปล่าไม่สั่ง
ไม่ได้สั่งลูก
ไม่สั่งกินข้าวลูกกินข้าว
น้องเอาช้อนให้น้อง
ชอบตัด
อืม
ได้
อร่อย น้ำซุปไหม
อืม เอาน้ำซุปไหมลูก
หนัง
ช้อนมันเล็กว่ะ ช้อนไอ้ช้อนนี่ลูกอ่ะ จ๊อบ
อืม แซ่บ
เมื่อคืนนี้นอนเปิดไฟกันสามคน
เออ
ไม่กล้าปิดไฟ
อืม
เปิดไฟเหมือนกัน
กลัว
มืดมาก
หนูนอนไม่ค่อยหลับนะผม
อื้อหือเปิดไฟห้องน้ำ
เอาเลนมานอน กูกูมันฉ่ำเลย
เอาเลยมานอนแล้วเนี่ย
พี่เอ็มด้วยก็ได้ยินพี่เอ็มก็
ไม่จ้ะไม่รู้หลับไหนโทรศัพท์ก็ไม่ได้ชาร์จ สายจะไม่เห็นนอนไม่ค่อยจะหลับเลยแต่โกนก่อน
เพื่อนนะ หนูนอนอยู่ข้างๆหนูก็กลัวใช่ไหม เพื่อน ตามหนูมาเตะๆอ่ะ
จะนอนอยู่แล้วที่เปิดไฟโอ้โหไฟไฟห้องไฟแสบตาเนี่ย
อืมหล่อเลย
เปิดเช้าหนู
เดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะอานนท์นะ แก้มด้วยขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับแล้วเจอกันครับ
ไอ้อะไรนะเปิดไฟไม่เท่าไร